ไปดูพี่จอดเร็วไปดูพี่จอดส่องเห็ดได้เร็วเข้า เดี๋ยวแม่สิขึ้นง่อยอันนี้บังก็ดูแม่สิส่องเห็ดบังก็ ไปส่องเห็ดดูสิขึ้นอันนี้สักกัน ตามมานะ ขึ้นง่อยขอนกันนะ เห็นละ ง่อยขอน ส่องเบิ่ง เขาเหลียวเบิ่งจังสี่มันอันไกลอยู่เด้แต่ว่ามันไกลไกลได้พี่น้องมันลุบ ลุบลงไปตะยานคือกันได้หมองนี่ที่นี่ว่างเปล่านี่ เขาใส่ประโยชน์บ่ได้เลยพี่น้องนี่พื้นที่ตรงนี้เนี่ย บ่แม่นน้อยๆได้ในพื้นที่ตรงนี้ประมาณ 3 ไร่นี่บ่ได้ใช้ประโยชน์เลยพี่น้องพื้นที่ข่อยเนี่ย พุ่นจนฮอดหิมะขาวๆพูนเดินเดินเตือนพี่น้อง เนาะทางยาวมัน ทางกว้างมันก็มองพุ่นละมองอัน นั่นมองขาวๆมองเขตแดนพูนมองอันเฮียนอันสีอัน ฟาร์มงัวเขาพุ่นน่ะ เนาะพี่น้องเนาะ นั่นมองปลาเห็นนางล่มข่อยนั่น ข่อยสิไปจอบอยู่หิมะบ่ทันได้เบิดนั่น มื้อนั้นแม่ก่อนหิมะสิตก3 มื้อที่แล้วน่ะพี่น้อง อันมันเป็นดอก จุ่มๆพะลอพะแลขึ้นแล้วมองค่อยๆไปเอาขอนเก่าหั่นล่ะ จะเอิ้นเห็ดนางรมหรือเห็ดนางฟ้าล่ะแต่ว่าดอกหนาๆแซ่บแซ่บพี่น้อง บ่คือบ้านเฮาเด้มันสิเป็นดอกหนาๆบัดนี้เป็นเลื่อนๆแซ่บคือหยังนี่แม่แกงหอมก็คือรสชาติก็คือเห็ดนางรมนั่นล่ะแต่ว่าแซ่บ แซ่บคักข่อยว่ามันหนาหั่นนะกรุบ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 ดี มันเกิดตามธรรมชาติมันเกิดนำตอไม้หั่นนะพี่น้องมันก็แซ่บเด้ข่อยว่า ก็ย้อนว่าสิเห็นคือเขาเจ้าหาได้หลายๆเนาะจักว่าอัน พวกอันป้าเอ็มป้าอีหยังหั่นเนาะที่เขาเจ้าไปหาในป่าโอ้เขาอ่อนซ้อนคัก อันนี้ข่อยก็บ่ได้ไปไสพี่น้องหาแต่อยู่ที่กับเจ้าของน่ะเด้อมันก็สิมีประมาณ2ขอนนั่นล่ะอยู่หั่น เพราะว่าเฮาก็บ่รู้เฮามาซื้ออันพื้นที่ไอ้นี่เฮามาซื้อตอนเฮาก็ได้4 เดือนกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันมาออกจากฤดูใกล้จะหนาวแล้วหั้นนะพี่น้องมันก็เลยบ่ทันได้ฮู้ว่าเห็ดหยังฤดูใดออกยามใดจังซี่นะ ก็จดไว้อยู่ เดือนใดออกยามใดแต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นรออัน ฤดูร้อนนะฤดูร้อนฤดูร้อนฤดูฝน เรายังไม่เจอเห็ดนะ เฮาก็สิจดบันทึกไว้หั้นนะพี่น้องเฮาก็สิท่าเดือนนั้นก่อนมันสิมีเห็ดหยังขึ้นเฮาก็สิได้จดไว้นะพี่น้อง บัดนี้ก็สิอยู่ให้มันครบฤดูก่อนฝนหนาวร้อนอิหยังประมาณนี้เนาะหิมะจังซี่นะก็ค่อยสิให้ความเคยชินกันว่าสิเป็นตาย้ายบ่หรือสิอยู่ต่อนะพี่น้อง เอ้ย บักหลาแม่ขอโทษเด้อพี่น้องเว้าเสียงดัง มันก็ต้องเบิ่งซะก่อนว่าเฮา อยู่แล้วมีความสุขบ่ไอ้มีความสุขมันก็มีความสุขดอกพี่น้องแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าอันปีนี้มันโชคดีเด้บ่มีหิมะหลายถ้ามันหิมะหลายเนี่ยเทียบพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ด อันหม่องเฮ็ดงานก็ค่อนข้างไกลอยู่เด้พี่น้องขับรถครึ่งชั่วโมงพุ่น แต่ว่าเราว่าเราซื้อนี่ก็ย้อนข่อยเพราะว่าข่อยอยากอยู่ในป่าเนาะ อยากหนีจากผู้คนว่าซั่นเออซื้อให้แล้วเด้อบัดนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าเออทดลองอยู่เบิ่งก่อน แต่ว่ามีความสุขเฮาก็ค่อยย้ายว่าซั่นเออ เฮาก็ค่อยขายแล้วก็ค่อยย้ายก็ขายได้โลดล่ะพี่น้องเฮาอยู่ จักเดือนเฮาก็ขายได้อยู่ที่ว่าเฮาโปะไปเท่าใดเฮาก็ขายจากบ้านหลังเก่ามาแล้วเฮาก็มาโปะหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะโปะไปหลายเติบอยู่ เฮาก็ขายได้โลดละปีหนึ่ง2 ปี3 4 5 เดือนถ้าเจ้าอยากย้ายย้ายได้เลยพ่อใหญ่ว่า แต่ว่าเฮาหันอยู่ให้มันครบฤดูก่อนถ้าพออยู่ก็สิอยู่ไปก่อนนั่นแหละพี่น้อง ซ่อมบ้านไปนำหั้นนะแบบว่า มันบ่แม่นเอิ้นว่าซ่อมบ้านเขาเอิ้นว่าหยังเพราะว่าบ้านใหม่อยู่หั้นนะ อัน ตกแต่งต่อเติมให้มันงามๆให้มันได้ราคาหลายขึ้นนะ เพราะว่า มันเป็นอัน พื้นที่ส่วนตัวมันก็อันเก็งราคาขึ้นได้อยู่มันบ่คืออัน หลังเก่าที่อยู่ในหมู่บ้านล่ะเฮาสิฮ้องสูงโด่งหรือว่าเจ้าสิเฮ็ดงามปานวังเจ้าก็ราคาบ่ขึ้นขึ้นบ่ได้คือหลังเก่าเห็นบ่ข่อยบ่ได้ฮ้องสูงซั่นเด้พี่น้อง แต่ว่าอัน เขาให้ราคาสูงคักสูงแบบเขาสนใจเขามีเงินนั่นแหละพี่น้องเขาสิซื้อนะ บัดนี้อันธนาคารของฝั่งของเขา พวกนายหน้าของฝั่งมันมีสองฝั่งเด้ฝั่งเฮาแล้วก็ฝั่งเขาฝั่งคนซื้อนำเขาก็เลยมาเสนอกับธนาคารว่า มันคือสิค่อนข้างแพงแท้เขาก็มาเช็คใหม่มันก็บ่ได้เช็คพื้นที่มันเป็นพื้นที่เด้พี่น้อง พื้นที่ของเจ้าเจ้าสิมาโดดเด่นราคาเกินหมู่ก็บ่ได้เด้พี่น้องเกินหลายหมู่ก็บ่ได้คือเก่าพี่น้อง ข่อยยังว่าเอ้า มันบ่แม่นสิทธิ์ของเฮาบ่เฮาอยากขายเท่าใดก็ได้ว้ายบ่แม่นว่าซั่น มันเป็นนำเขตเด้พี่น้องเจ้าสิมาขายอันโด่งสุดโต่งก็บ่ได้เด้มันบ่แม่นพื้นที่ส่วนตัวแบบว่าคือจั่งซี้น่ะจั่งซี้น่ะบ่มันอัน ล้อมรอบเรานี่มันมีแต่หลัก 4หลัก5หลัก6ขึ้นไปนะพี่น้องพื้นที่นี่มันบ่รู้ว่ามันแพงเพราะว่าอันภาษีมันแพงคักมันติดไอ้กับสนามกอล์ฟเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นพื้นที่อิหยังก็สวยงามบ่หรือจั่งใดข้อยก็บ่รู้นะเมืองนี้นะพี่น้อง มันก็400,000กว่า500,000 600,000นะให้เรียงกันไปนี่ล่ะราคาส่ำนี้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเก็งได้นะพี่น้อง เราก็อันต่อเติมให้มันสวยๆแต่งขึ้นมาอีกสักหน่อยพ่อใหญ่ว่าให้โอกาสสักปี2 ปีก่อนตกแต่งไปทยอยเฮ็ดไปนะพี่น้อง เฮาก็เสียดายเงินนำเฮาก็ทยอยทยอยเฮ็ดเอาบ่ต้องไปทุ่มหลาย ทยอยเฮ็ดไปอยู่ได้ก็อยู่ อยู่บ่ได้ก็ถ้าว่ามันมีอุปสรรคแล้วก็อยากว่าอยู่ดอกว่ามันไกล ไกลหม่องทำงานจักหน่อยว่าซั่น ก็ไอ้เธอ ตอนนี้เธอทำให้ฉันมีความสุขแล้ว ถ้าเกิดว่ามันลำบากผู้เฮ็ดงานก็อย่ามาตามใจข่อยเด้อ เอาเจ้า เอาสะดวกเจ้าเนาะ เพราะว่าถ้าไปซื้อหม่องใหม่ ถ้ามันอยู่แบบบ่ต้องเอาหลายปานนี้ดอก อันนี้ 10 กว่าไร่มันก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์ เห็นบ่ล่ะ มันเสียตรงที่ว่าหาเห็ดไว้ หาเห็ดไว้ชมสัตว์ป่าซื่อๆนะ ถ้าไปซื้อหม่องใหม่บัดนี้ก็วางแผนกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเอาแบบติดถนนแล้วก็พื้นที่ส่วนตัวแนวนี้อีกละ บ่เอาในหมู่บ้านเด็ดขาด อยู่เบื่อแล้วนะพี่น้อง 5 ปีกว่า เบื่อแล้ว ต้องเอาแบบจั่งซี้แหละ ข้อยมักจั่งซี้ แล้วก็บ่มีผู้ใดมายุ่งนะ เพราะเฮาบ่ชอบคนพี่น้อง บ่ชอบสังคม พ่อใหญ่นี่ก็บ่ชอบสังคม ก็มันสิอยู่นำคนบ่ได้นะ เฮาก็ต้องเอาตัวเราออกมาใช่ไหม เราไม่ได้ เราอยู่กับคนไม่ได้ เราก็ต้องออกจากคนเนาะ นั่นล่ะ เฮาก็มาอยู่อะไรที่มันอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะ ยังจั่งซี้บ่พี่น้อง ยามฤดูแล้งพ่อใหญ่ยิงปืน เขาก็อนุญาตให้ยิงนะพี่น้อง เสียงปืนสนั่นอยู่ ที่ไผที่มัน มันก็สิเป็นหม่องปู๊น หม่องจุดบอดท้ายสวน ท้ายที่ดินเฮามันเป็นภูเขาบ่ล่ะ เขาสามารถให้ยิงให้ล่าสัตว์ได้จั่งซี้ ซุมนี่เขาก็ยิงสวดๆอยู่พี่น้อง บ่เป็นหยังพี่น้อง ยิงได้ ท้ายสวนเฮา ยิงตลอดล่ะ พวกหมู่เขาก็มาสนามยิงปืนอยู่นี่ เฮาก็บ่ต้องไปหาเซา เพราะพ่อใหญ่มันมักปืนเนาะพี่น้อง ก็ดีอยู่ ถ้าไปหม่องใหม่นี่ เฮาก็สิหาเอาหม่องที่แบบ ไม่ต้องเยอะ เอาจักบ่ถึงไร่หรือไร่หนึ่งก็พอ อันนี้มัน 10 ไร่พี่น้อง มันสิใช้บ่ มันใช้ประโยชน์สิ้นเปลือง เพราะเราต้องจ่ายภาษีแพงมากพี่น้อง แพง แพงหูฉีกเลย แบบว่ามันเสียเป็นพื้นที่เนาะ คล้ายๆว่าพวกนี้มันแพง ที่ดินเขาแพง แล้วเฮาก็สิมาเสียตามเขาจั่งซี้ บ่คุ้มค่าเลยพี่น้อง พ่อใหญ่ว่า เฮาก็วางแผนเริ่มแต่นี่ล่ะ เริ่มวางแผนได้เลยว่า เราต้องไอ้นี่แหละ เราต้องต่อเติมบ้านให้มันสวยงาม แต่ว่าข้างในบ่ได้ปรับปรุงอิหยังดอกพี่น้อง มันงามอยู่แล้ว เพราะว่าเราเพิ่งซื้อเนาะ เพียงแค่ว่าเราจะดัดแปลงอะไรให้มันสวยเพิ่มเติมขึ้นจั่งซี้นะพี่น้อง